ธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ แค่ได้ยินเสียงพี่น้องก็รู้สึกว่ามีความสุข แล้วก็ฮึกเหิม แล้วก็อยากมาส่งการบ้านค่ะ ทั้งๆที่ก็ไม่รู้ว่าจะส่งอะไรเหมือนกัน ทีนี้ก็เลยนึกได้ค่ะว่า วันนี้ได้ดูอาการสุขทุกข์ของตัวเองที่พ่อบ้าน อ่าไปส่งลูกที่กรุงเทพ โดยที่พ่อบ้านลืมเอาเข้าข้าวสารไปอะค่ะ แล้วก็ลูกก็ ก็ไม่ได้สนใจว่าเออตัวเองจะหุงข้าวกิน แต่ก็ไม่ยอมเตือนพ่อให้เอาข้าวสารไป ถ้าเป็นเมื่อก่อนยังไม่ได้ฝึกล้างทุกข์นะคะ ก็จะโมโหพ่อบ้านแล้วก็โมโหลูก แต่ตอนนี้ไม่โมโหแล้วค่ะ แล้วก็ไม่อยากพ่อบ้านจะลืมหรือลูกจะไม่ได้โทรมาตาม ก็หยุดอยากแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ อ่าพ่อบ้านจะทักหรือไม่ทักหรือว่าจะ ยังไงก็ ก็ใจไร้ทุกข์ค่ะ เพราะว่าถ้าเราไปโมโหพ่อบ้านเราก็จะ จะจะบาปอะค่ะ เพราะว่าเราเบียดเบียนตัวเองค่ะ แล้วก็ สิ่งที่ สิ่งที่อาจารย์สอนมานะคะ ที่ดูช่วงนี้ที่อาจารย์เน้นเรื่องให้ดูอาการสุขทุกข์เนี่ย พอเกิดอาการที่ไม่พอใจไม่ได้ดังใจเนี่ย จะนึกถึงคำที่อาจารย์ บอกว่าต้องอ่านอ่านอาการทุกข์แล้วก็ล้างเลยค่ะ ทีนี้ก็ก็พยายามดูนะคะค่ะ พยายามตามดูก็ก็ได้ผลอยู่ค่ะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์ที่ ที่มาโปรโมท <laughs> เรื่องนี้ช่วงนี้ค่ะทำให้รู้สึกว่าเออแบบ เออทำให้เราไม่ทุกข์ค่ะ คืออะไรยังไงก็ได้ค่ะค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์และครูค่ะ
อนุโมทนาค่ะ โอ้ตอนนี้นี่กิเลสมาเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ได้เห็นว่ามันมีกิเลสแต่ว่าเราล้างได้ด้วย เป็น เป็นกุศลของเราที่ได้ได้มีวิชานี้ แล้วเราก็ได้ทำได้จริงด้วยนะคะ ที่อนุชบอกว่ามันก็เปลี่ยนไปเนาะจริงๆเรื่องของอย่างเรื่องของข้าวสารที่ พ่อบ้านลืมหรือลูกก็ไม่ได้เตือนเนี่ย มันไม่ได้มันได้เป็นไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะ แต่ว่าถ้าเป็นเมื่อก่อน มันใหญ่มากเลยใช่ไหมคะ
ใหญ่
มันใหญ่มากแล้วมันก็รบกวน มันก็รบกวนทั้งทั้งที่อ๋อข้าวสารมันกี่กิโลอ่ะถ้าอันนั้นก็ส่งตามไปก็ได้อย่างเงี้ย แต่ว่ามันไม่ได้คิดถึงตรงแก้ปัญหาตรงนั้นหรอก มันจะคิดว่าทำไมทำไมทำไมเนาะทำไมแล้วก็ตัวเองก็ทุกข์ทุกข์ทุกข์แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ นี่เป็นนิวนะคะ เป็นนิวแล้ว เป็นบนแดนบุญจริงๆแล้วนะคะ ไม่ไม่มีบาปแล้วไม่ทุกข์ค่ะ อนุโมทนาค่ะ ค่ะเจอดร.ผุษดีค่ะ ฟังแล้วเป็นไงคะ
ค่ะ ผู้ที่ประสบความสำเร็จนะคะ จะมาเล่าว่าเมื่อก่อนเป็นอย่างไร เดี๋ยวนี้เป็นอย่างไร แต่ถ้ายังอยู่ระหว่างเส้นทาง จะมีคำว่าทำไม ทำไม ทำไม <laughs> แล้วตอนนั้นบททบทวนคำว่าทำไมมันจะไม่เกิดขึ้นค่ะ มันจะมีแต่คำว่าทำไมค่ะ มันเป็นตัววัดตัวหนึ่งที่เวลาเราเช็คคนเล่าเรื่องเนี่ยค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีเอ๊ะ มีอะ มีทำไมเนี่ย ก็แสดงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่ยังไม่ผ่านไปนะคะ
ใช่ค่ะ แต่แต่พอมันผ่านไปแล้วนะคะ ก็จะรู้ว่าอ้อ นี่มันมีความเปลี่ยนขึ้นในจิตของเราจริงๆ แบบที่อนุชเล่าให้เราฟังเนี่ยนะคะ ว่ามันเปลี่ยนไป มันเปลี่ยนจากเดิมนี่แหละคือปัญญานะคะ คือปัญญาคือความความรู้ใหม่ของเรา ความรู้นี้แล้วเราเอาไปใช้ได้จริงด้วย ถ้ามีเพียงความรู้แต่ใช้ได้ไม่จริง ก็ยังไม่ใช่ปัญญานะคะ ยังไม่ใช่ปัญญา แต่ตอนนี้เนี่ยเรามีปัญญาแล้วนะคะ ค่ะ ค่ะก็เก็บไปเป็นเรื่องๆไปเนี่ยค่ะ แต่ละวันมันย่อมจะเห็นขึ้นมาอยู่ให้เราได้ได้รู้ ได้เรียนรู้ว่าอ๋อมันมีมันมีความ ความทุกข์ขึ้นมานะ แล้วก็ความทุกข์มันไม่ใช่จะมาความทุกข์มันก็จะมีหลายระดับด้วยใช่ไหมคะ บางทีระดับที่มันไม่ได้หนักมากระดับเบาๆบางคนก็จะบอกว่าไม่ทุกข์ ไม่ทุกข์ถ้าไม่ทุกข์จริงๆอ่ะมันจะไม่มีทำไม <laughs> มันจะไม่มีทำไม มันจะไม่มีเอ๊ะนะคะ มันจะไม่มี มันจะไม่มีเอ่อสภาวะนี้ มันจะไม่สะดุดเนาะ มันจะไม่สะดุดนะคะ มันจะราบรื่นไปไม่สะดุดอะไร วันนี้มีท่านใดมีอ่าเรื่องราวที่จะมาส่งให้พวกเราได้มาเล่าสู่กันฟังอีกเชิญได้เลยนะคะ ขอบคุณอนุชนะคะ ปุณยนุชบนแดนบุญค่ะ เชิญไก่ชนะทุกข์ค่ะ
ค่ะ น้อมกราบ